รู้สึกคันที่ข้อพับเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า ยังไม่มีอาการปวดหัวแต่แขนเริ่มหน่วงหน่วงนะ
โอเค นี่แม่อยู่ด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสวดมนต์กันนะครับนี่
แม่สวด แล้ว
นี่คือคุณแม่นะฮะ
บทของพระรัตนแล้วเมื่อกี้
นี่คือคุณแม่นี่คุณแม่ชัดแล้วนะฮะแม่แม่ส่งมาให้ขอบคุณแม่แม่ด้วยนะครับ แต่ว่ายังใส่อยู่ในอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวผมสั่งเคสก็สั่งฟิล์มไปละเดี๋ยวรอ ของมาแล้วเดี๋ยวค่อยติดคุณแม่นะฮะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อุ้ยอันนี้ได้อันนี้มาด้วยอันนี้แยกก่อน วันนี้นะครับมีของใหม่มาให้เล่นด้วยนะ ขอแกะดูก่อน สะอึก อ๋อนี่เป็นกำยาน อ๋อเราจะต้องจุดกำยานกำยานจะออกมาข้างล่างใช่ไหม อ๋ออย่างนี้นี่เอง แม่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ
จะไม่เปิดฟิล์มมองไม่เห็น
อะไรนะครับ
ตอนเซนไม่เปิดฟิล์มแม่มองหน้าเซนไม่เห็นเลย
แถมไว้ก่อนนะแม่นะเดี๋ยวเซ็น อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวเฟรมจะมาส่งมาอุสะอึก
แม่ไม่มองมองจอลูกแล้วมันเป็นเงาอ่ะ
อันนี้มีกลิ่นมะลิด้วย
เงาน่ากลัว
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดฟิล์มให้แม่นะ
เงาแบบดำๆแบบน่ากลัว
แม่ต้องใจเย็น อันนี้น่าจะ ดอกสะอึก อันนี้น่าจะเป็นแม่แม่อันนี้ของเล่นใหม่นะแม่นะแป๊บนึงนะอยากลองของเล่นใหม่ทุกคน มาซุปลองของเล่นใหม่ก่อนนะฮะ กินมะลิแล้วกัน กินมะลิแล้ว
แม่สวดบทนำไปตั้งเยอะแล้ว
อันเย็นๆนะแม่นะ
มีเหลือ บทเดียว
ก็มีเทียนนะครับแม่แม่ส่งมาให้ผมถวายให้นะครับเป็นดอกไม้ อ๋อมันมีกลิ่นเดียวกันไหมอ่ะ กลิ่นดอกบัว โนโนโนดอกบัวแล้วกัน สะอึก อะไร
อยากไปนมัสการหลวงตามา ไม่ได้
อ๋อแม่ไม่เคยเจอหลวงตามาใช่ไหม
ตอนนั้น เซนไป เราไม่ได้ขึ้นไป
โอเค นี่ทุกคนเดี๋ยวจุดไฟก่อนนะฮะ นี่เป็นการ adapt นะฮะคืออันนี้เป็นจะได้เราจะได้จุดหลายๆอย่างได้นะครับประหยัดแก๊สใช้เทียนจุดอีกที ซึ่งเทียนที่ผมใช้จุดก็คือเทียน Happy Birthday ที่ได้จากเค้กที่แม่ๆซื้อให้แล้วผมก็เอาเทียนมาใช้ต่อ เป็นการประหยัดโอ้สะอึก แป๊บนึงนะฮะจุดเทียนอยู่เดี๋ยวจะจุดอันนี้ด้วยกำยาน ของเล่นใหม่นะฮะอยากเล่น เท่มาก โอ้สะอึก
น้องเซนก็ยังไม่เคยไปใช่ป่ะวัดถ้ำเมืองนะลูก
ไม่เคยครับ
เชียงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียง
สะอึกแต่เซนเคยเจอหลวงตาม้าหลายรอบแล้วครับ
อ๋อใช่ใช่ตอนที่ท่านลงมาใช่ไหม
ใช่
แม่ยังไม่มีโอกาสได้ไป
ครับ แต่เออ นี่เขาบอกว่ามันจะเป็นควันโอ้ นี่นะครับแม่แม่ส่งมาให้
อะไร ไม่เห็นเลยอะน้องเซนไม่เปิดจอยแม่เลย
เดี๋ยวฉันจะเปิดให้แม่นะ เหมือนกับควันจะต้องไหลมาอ้าวไม่ใช่ทางนี้หรอ ต้องยังไงอ่ะ
วันอะไรอะ
เอ๊ะมันก็ลอยขึ้นข้างบนนะ หรือว่าต้องวางอย่างนี้
งงนี่
งงเหมือนกัน เราต้องวางอย่างนี้ ไม่น่าใช่ เราต้องทำอย่างนี้ ต้องทำยังไงอ่ะ
อะไรอะลูกก็มองไม่เห็นเลยอะค่ะ
หรือไม่ควรจุดข้างบนหรอ
จะได้ช่วยคิดด้วย
อ๋อโอเคแม่ทำเองนะ
เปิด เปิดแม่ดูอีก
ผู้เชี่ยวชาญด้าน
เออ แม่มองไม่เห็น
อ่ะแม่ดูนี่นะเดี๋ยวฉันจะเปิดแม่แล้ว
มันเป็นไม่ยอม เป็น
กลัวแม่เป็นรอย โอเคแม่แม่เห็นเซนไหม Hello my name is เซนสุภพงศ์อุดมแก้วกาญจนา我ชื่อหวังมิงมิงนะเออสะอึก เออ สะอึกเพิ่งสะอึกเลย
อืม
นี่นะแม่ เป็นอย่างนี้นะแม่นะ เป็นอย่างนี้นะแม่นะ
อ๋อ
แต่ว่าควันควรจะออกมา อ๋อนี่ไง ใช่ไหม
แม่อันนี้มันเทียนนะครับ
นี่ไงแม่
ไม่ถึงไง
เริ่มแล้ว อ๋อ ต้องใช้เวลา
อะไรอ่ะ
ใช่ไหม
หมายถึงควันจะออกมาข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่เนี่ย ควันเริ่มออกมาข้างล่างแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม ต้องจุดข้างบนใช่ไหมแม่ แต่คือข้างล่างอ่ะ จะมีเป็นรูกลมๆแบบนี้
ข้างในอ๋อเขามีรูอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อย่างนี้ แต่เมื่อกี้คือมันต้องให้เวลาเขาแหละ ในการเดบิวต์ตัวเองแป๊บนึง เป็นการ debut stage ครั้งแรกของ ธูปหอ กำยาน มาแล้ว นี่เป็นการ debut stage ครั้งแรก รู้สึกเท่มาก
อ้าวก็ขึ้นข้างบนด้วยนะ
นี่นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ สวยงามนะทุกคน
เดี๋ยวนะอย่าแกว่งกล้องไปมาแม่งง
อืม
อ๋อแล้วก็ลงมาชั้นล่างๆด้วยใช่ไหม
นี่เห็นไหมแม่ น้องกำลัง debut stage อยู่
ใช่
เดี๋ยวให้น้อง debut stage แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
โอ้ร้อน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  สวยงามมาก สวยงาม เย่ นะฮะ ทุกทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอให้น้อง debut stage แป๊บหนึ่ง นี่ทุกคนพอจุดใช่ไหม คือเมื่อกี้น้องยังไม่ไหลออกมา อ้าว หายเลย เนี่ยแล้วน้อง น้องเริ่มไหลออกมาทุกคนเห็นไหม เออ โอ้ยสะอึก ขอโทษทีฮะ เออ ยะ โอ้ย
สะอึกจะตกอีกแล้วเหรอ
นี่นี่นี่ทุกคนน้องน้องค่อยไหลลงมาเรื่อยๆแล้ว โอ้ย เนี่ยนะเนี่ยอ่า นะฮะ เอาไม่ได้ถวายกันแล้วตอนนี้ โอ้ย ถวายก่อน ถวายนะครับ เฮ้ย เท่มากอะเฟี้ยวฟ้าว นี่ นี่เป็นอันเก่าที่ใช้อยู่ทุกวันนี้แม่
อืม
อันนี้เขาจะบอกว่าหนูจะปิดกล้องแม่จะเห็นไหมลูก น้องไม่ไหวแล้ว น้องก็ยังดีอยู่นะ
อืม
แล้วถ้าวางน้องไว้อย่างนี้ได้ไหม น้องจะได้อยู่แกนกลางฮึบ นะฮะ เอาเทิร์นไฟก่อน นี่ สวยงามเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร ยะ ชอบมาก ทุกคนเดี๋ยวเซนจะพาทุกคนไปดูนะ นี่ นะถ้ากลับกล้องแล้ว มันจะเห็นไหม นี่ เยี่ยมยอดเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นควันเลยโอ้สวยงามสวยงามทุกคน โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามนะสวยงามนะ ว้าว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  โอ้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์กันนะครับ เดี๋ยวพาไปตรงนู้นก่อน ขยะก่อน นั่นนะฮะ นี่คือแม่นกนะฮะ พามพาม แม่นก แม่นกชัดแล้วนะฮะทุกคน โอเคแม่นกจะอยู่ตรงไหนดี อ่ะแม่เราจะมาเริ่มต้นกัน สวยงามนะฮะทุกคน เอาอันนี้ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายลง ทุกคนอาจจะงงนะฮะว่าผมอะลงแบบว่า มันคือของที่ลงเพิ่งลงไปอะผมยังไม่ได้มาสวดมนต์เลยนะ ของที่เพิ่งลงไปล่าสุดอะ คือของเมื่อวานนะครับไม่ใช่ของวันนี้แล้วผมก็งงสับสนเลยนะว่าเอ๊ะฉันลงแล้วหรือยังนะ แล้วก็แบบอ๋อฉันยังไม่ได้เออฉันลงไปแล้วอะไรเงี้ยบางอันนะฮะแต่ของอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะฮะงงๆกับตัวเองแต่วันนี้เพิ่งไหว้ใหม่ครับเพิ่งจัดดอกไม้ข้างล่าง แล้วก็ไหว้ใหม่ข้างบนไปนะครับเดี๋ยวจะลงใหม่ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไหว้แต่เพิ่งวันนี้เพิ่งมาไหว้เลยนะฮะไหว้เป็นเมื่อกี้รอคุณแม่อาบน้ำจริงๆจะตั้งแต่สามทุ่มแต่คุณแม่ไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวคุณแม่ค่อยขึ้นคุณแม่ฉีดวัคซีนมา อันนี้เป็นถวายพวงมาลัยนะก็ถวายไฟ เฮ้ยอันนี้โอ้โหดูโพยพุ่มสวยงามขอดูหน่อยอยากดู โอ้สะอึกโอ้สวยงาม โอ้โอ้ตื่นเต้นโอเค นะครับส่วนสั้นๆแล้วกันนะ มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อา
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ ม ณีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
โม
พุทธ
พุทธบูชาธรรม
บูชาธัมม บูชาสังฆ
บูชา
บูชา อัคคีทานังวาลังคันทัง
อัคคิ ทา รังคันทัง สีวลี
สลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
อา
โอสะอึก
อา
อาหังวันทามิสัพพโส
วัน
พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
ธรรม สังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ
ยะ
พระพุทธ
พระพุทธไตรรัตน
ไตร รัตน ญาณ
มานีโน
มณีโนภารัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
โม
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานัง
อัคคีทานังวรังคัน
วาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถ
สี มหาเถรัง
รัง อาหังวันทามิทุระโต
วันทามิทุ
อาหังวันทามิทาตุโย
ทามิทาตุย
อาหังวันทามิสัพพ
ทามิสัพพโส
โส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
ทา
พระพุทธไตรรัตนญาณ
ยะ
มณีโนภรัต
พระ
สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทัง สิวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส
อาหังวัน
พุทธธัมมสังฆปูเช
มะสังฆัง
มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา
สสุ มา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
ตา
บูชา
บูชา
อัคคีทา
อัคคีตา
นังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช
มาสังฆา
มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน
พุทธัง
ญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวาลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
ทัง
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ
พุทโธ
ธัมมสังฆปูเชมิ
เอมิ
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปตาปัจเจกานันจายังภาลังอรหันตานังจัตเตเชนะลังคังพันธามิสัพพโส ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังขลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพตุเรนตุสังกปา จันโทปรณโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิยติโยวิวัญชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันชนะสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรอิทังเมยตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยอิทังเมครุปัชฌานังจริยานังโหตุสุกิตาโหตุครุปัชฌานังจริยาอิทังเมสวัเทวตานังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเทวาอิทังเมสัพพเวรีนังโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเวรี พุทธังเอทามิธัมมังเอทามิสังฆังเอทามิสาธุ แม่กำลังเหมือนนึกอะไรบางอย่างอยู่
อะไรนะ
เย่
อธิษฐานจิต
อ๋อ
ไม่รู้
นะครับคุณแม่นุช โอเคครับวันนี้เสร็จบายนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ที่มาร่วมสวดมนต์กันนะ วันนี้อาจจะติดขัดในเรื่องการสะอึกไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเสร็จเราจะไปกินน้ำนะครับทุกคนโอเคเราเจอกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปในการสวดมนต์นะครับบ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะ